กินได้ดอกมันจะเผ็ดเผ็ด
ครับสวัสดีพ่อแม่ที่เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมีญาติโยมมากราบหลวงปู
ย่างไปตรงนู้นก็ยาก
่นะครับเรื่อยๆครับผม
ที่มันมากเลย
มันยังมาเรื่อยๆนะครับวันนี้วันหยุดนะครับเนาะวันอาทิตย์ครับ
ที่มันมาก
มันลึก
เนาะครับ แม่ทำหมด
จะไม่ยอมมาครับ
เนี่ยครับ ทำให้หมดเลย
วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอย่าลืม ที่บุรีรัมย์นะครับ คูเมืองคูเมืองบุรีรัมย์นะครับเนาะ
นี่เนาะกินนมนี่เนาะ
อย่าลืมไปให้กำลังใจด้วยครับเด้อวันนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงลาอุ๋งอิง
มา สองสามยาย
ครับเนาะ
มาเยอะๆอย่างให้อ่ะ ทะเลาะก็
หลังจากเมื่อคืนนะครับที่
ยืนคอยยืนคอยยาตรงนี้
ศรีสะเกษนะครับอะยะพี่น้องเอ้ย
ยา
เนาะ กำลังใจล้นหลามนะครับสองงานมาวานเนี่ยเนาะลาอุ๋งอิงนะครับ สู่สู่เต็มที่เลยเนาะลาอุ๋งอิง ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง ครับอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปให้กำลังใจนะครับเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทีมงาน
นั่นเดี๋ยวนั่งคอยยา
บอสโจยมนินนะครับผู้บริหาร
ไม่เป็นไรลูกยาย
มือทอง <laughs> คายอ้อคายอ้อนะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับอย่าลืมทุกโรงภาพยนตร์นะครับเนาะ ตอนนี้รอบมาเมาก็ห้าสิบกว่ารอบแล้วนะครับเนาะดันๆครับให้ถึง หนึ่งร้อยรอบ นะครับเนาะ
อ่ะ เอาอีกอ่ะหนูกินทุกคนเป็นหนูจะเอาอะไรเราน่ะ
หนูพิซซ่าเนี่ย หนูกินพิซซ่า
หนูกิน เคเอฟ ซี ไหมอ่ะ
เค เอฟ ซี
เอาของคนกับมันเป็น
อ่า
เอาหลวงปู่
นี่ เอาว่างั้นนี่ ผสมแป้งมันต้อง ทำเป็นอะไรทำดีนิดนึงมัน หลายๆเป็นเลย คุณน้ำอุ่นด้วย น้ำอุ่นได้เอาคนด้วยตัวมาก ตัวมากประมาณแต่โอ้ ค่ะ อาจารย์มันใส่เขาลูก
เอาช่วงหลวงปู่ก็เจิมรถ จักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะนี่ญาติโยมลูกหลานเอามาให้เจิมนี่ครับนี่
มาลุกขึ้นที่นี่มาจะพาไปหาพัดลม นะลุกขึ้น มา
ครับสำหรับแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็ต้องดูคลิปนะครับให้ครบเด้อครับเด้อนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน ครับที่ผมลงไปนะครับก็มีป้ายแดงนะครับรถป้ายแดงรถป้ายขาวนะครับอาจจะมานะครับก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะครับเอา
ลำไย เอาใส่จานให้เล็กน้อยกินด้วย
เนี่ยกลับหาดใหญ่มาอยู่หลายวันแล้ว
มันจะไปที่ไหน
มาคนเดียวครับ อู้ไม่เอาดอกหลวงพ่อมีคนไปแล้ว แฟนไปทหารแล้วจ้ะ อยู่จะเป็นทหาร
มดใช่ไหม
คนนั้นน่ะ คนใหญ่นั่น ชื่ออะไรนะ
ทำพร้อมกันอยู่ด้วยน่ะ
ทำพร้อมกัน
ได้ ไหว
ทำอย่างนี้เราไปหรอก
ต้องเอาคนหูดีดาเดี๋ยวหันมาแป๊บเดียวเปลี่ยนก็ตัวเลข
พูดอะไรเงี้ยเปลี่ยนตัวเลขสามตัว ไหนไหน
วันนี้วันที่ยี่สิบสามมีนาคมเนาะวันที่ยี่สิบสามมันเป็นวันงานฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารี นะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะวันนี้ก็มีพิธีรำบวงสรวงนะครับ จากผู้นำส่วนราชการกลุ่มแม่บ้านนะครับอสมพ่อค้าประชาชนนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะ ที่บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโมนะครับเนาะวันนี้นะครับ เป็นวันเปิดงานนะครับ สิบสองวันสิบสองคืนนะครับเนาะสำหรับงาน ฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีนะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะหรือคุณย่าโมนะครับเนาะ
นี่นะ
บัตรจริงเขาขายบัตรละร้อยไปใส่ใส่ซื้อคนไหนดูมันดูซื้อแล้วก่อนแล้ว ช่วยเอาอันนี้ไปดูอันใหม่ได้ไหม วันที่นี่ ไปคนละรุ่น อะไรไปลงอูได้ไหม
ครับวันนี้โยมนะครับจาก บ้านโจทย์โชคชัยนะครับก็ยังมา ถวายพระทหารนะครับมาหยอด ขนมครกนะครับขนมครกนะครับที่ วัดแสนสุขนะครับให้ลงถวายหลวงพ่อหลวงปู่นะครับแล้วก็ให้ญาติโยมที่มาวัดได้ทานกันโมทนาสาธุด้วยเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยครับสวัสดีครับ